พูดให้มันเพราะๆหน่อยฉันไม่ได้มาหาบ่อย สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Hroyrang Studio วันนี้ภูมิใจเสนอ ลัทธิพี่ส่ายหยาบคายจริงหรือ แบบนี้ผู้ปกครองทนได้ยังไงแถมเด็กๆยังรักอีก ผมลุงศักดิ์ครับ ผมหอยครับ เราจะมาเล่าให้ฟัง
เราจะมาเล่าให้ฟัง
จากข่าวบอกว่าติวเตอร์คนนี้เหมาะสมหรือเปล่าใช้ถ้อยคำแบบนี้เลยเหรอดูมันไม่เหมาะสมเลยไหนไหนอึงต้องโตขึ้นแล้วถ้าพวกอึงยังเรื่องมากกับชีวิตเนี่ย อึงมีสิทธิ์ทำได้ตอนนี้เพราะพ่อแม่อึงคุ้มกะลาหัวอยู่ เดี๋ยวเขาและพี่ต้องตายครับ แน่ๆวันนั้นแหละถ้าน้องยังไม่พร้อม ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น น้องก็จะลำบาก เงินที่น้องคิดว่ามันมีค่ามันคือเศษกระดาษของพี่ กลับไปแล้วคิดให้ดีเข้าใจไหมครับ มีใครอยากจะลาออกอีกไหมครับ คลิปนี้ได้โพสต์เอาไว้ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ ระบุข้อความบอกว่าใช้คำหยาบสอนเด็กเหรอเอาจริงๆเด็กมันก็หยาบของมันอยู่แล้วคนโพสต์อะไร้เดียงสาจริงๆจริงของมึงไอ้หอยเวลาเด็กมันคุยกันเองมันก็คุยแบบนี้แหละเขายังโพสต์ต่อว่าเป็นติวเตอร์อย่างนี้ใช่เหรอหรือว่าเป็นลัทธิอะไรสื่อสังคมช่วยตรวจสอบด้วยมันคือคลิปติวเตอร์ที่ชลบุรีจัดเด็กมานั่งฟังประวัติตัวเองแม่เจริญสมาธิพอเด็กลุกยังแซะเด็กใครคิดจะลาออกอีกไม่มีการคืนเงินมัดจำหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็แตกความคิดออกไปเอ้ยนี่สถาบันติวเตอร์หรือลัทธิอะไรวะหรือเป็นลัทธิล้างสมองที่เกิดใหม่ ดูเด็กๆเชื่อฟังและรับฟังอย่างดีเอ๊ะหรือให้กินยาอะไรหรือเปล่า นักข่าวลงพื้นที่ไปทันทีไปเจอกับพี่ส่าย หรือนายฉัตรชัยผู้จิระเกษม เป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชาแห่งนี้แหละ อยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีได้พาไปดูวิธีการสอนเด็กๆที่ห้องสอนอีกห้องหนึ่งแนะนำตัวพี่ส่ายกันนิดนึงพี่ส่ายคนนี้เขาจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธาที่สำคัญเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะ ซึ่งมีประสบการณ์สอนมากว่า 20 ปี ก็เลยมาเปิดสถาบันกวดวิชาแห่งนี้ ซึ่งคลิปที่เผยแพร่ออกไป มีหลายคนก็ไม่สบายใจเพราะหนึ่งมีคำหยาบคายเพราะสองคนโพสต์เขาชี้นำว่าเป็นลัทธิใครที่ยังไม่รู้รายละเอียดก็โอ้เฮ้ยลัทธิประหลาดมันมาอีกแล้วแต่ก็อย่างนี้แหละสังคมไทย ต้องพิสูจน์กันให้เห็นชัดมาฟังพี่ส่ายชี้แจงกันตัวเขาเองใช้วิธีสอนให้เด็กรู้จักกับความจริงในชีวิตไม่ให้ไปยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเรื่องเงินก็ถือให้เป็นเศษกระดาษพยายามปลูกฝังเด็กให้เข้าใจ ว่าการยึดติดกับเงินมากเกินไปมันไม่ดีส่วนที่บอกว่าเป็นลัทธินั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงไม่มีการกราบไหว้เลยที่เด่นชัดคือคำหยาบซึ่งก็ยอมรับแต่มันเป็นภาษาที่เด็กๆใช้กันอยู่แล้วเวลาเด็กๆเขาอยู่กับพวกกลุ่มของเขาอ่ะเขาก็พูดภาษาแบบนี้ อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่เวลาเจอกลุ่มเพื่อนฝูงก็ใช้คำศัพท์และก็ภาษาแบบนี้แหละนี่แหละคือการสอนให้รู้จักความจริงเด็กรู้สึกว่าครูคือเพื่อนของเขานั่นเองที่เรียกกันว่าเข้าคอร์สอบรมละลายพฤติกรรมไงน่าจะเอาผู้ใหญ่ไปอบรมด้วยนะไม่ค่อยยอมรับความจริงกันเท่าไหร่พวกผู้ใหญ่แบบเนี้ย จริงของมึงไอ้ฮอยทีแบบธรรมะชัยโยนะ กราบไหว้กันได้ต้องพูดหวานๆแบบนั้นแหละเขาว่าเป็นคนดีบริจาคกันจนหมดตูดกันไปตามๆกัน นั่นเขาคือพระที่หายากป่านนี้ยังหาไม่เจอพี่ส่ายเลยบอกว่าถ้าใครไม่พอใจในเรื่องคำหยาบก็กราบขออภัยด้วยส่วนคลิปที่เกิดขึ้นนั้นยืนยันว่าเป็นเจตนาที่ดีที่มีต่อเด็กๆจริงๆเราต้องสื่อสารถึงความจริงใจให้กับเด็กๆที่พี่ต้องฝึกเจริญสติน้องเพราะว่าน้องหลายคนรับแต่น้องไม่รู้เมื่อรับแต่ไม่รู้ความรู้เกิดไม่ได้ความรู้เกิดไม่ได้การมานั่งเรียนมันเสียเวลาดังนั้นการเจริญสติเพื่อสร้างธรรมชาติการรับและรู้อย่างตรงไปตรงมา ให้น้องอดทนใจกว้างพอต่อการกดดัน แล้วน้องจะได้ความรู้น้องจะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ยากลำบากจนเกินไปเงินคือเศษกระดาษหมายความว่าคนบางคนให้เงินมีมูลค่าแล้วก็ไปซื้อรถมาแล้วให้รถมาเป็นเจ้านายตัวเองโดนขีดโดนข่วนเป็นรอยนิดหน่อยก็เจ็บปวดหัวใจ เงินกลายเป็นมีความหมายต่อทุกคนในความหมายนั้นแต่ที่ผมจะสื่อเงินคือการจัดทรัพยากรให้เหมาะสมพออยู่พอกินและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ฟังมุมมองและแนวคิดของพี่ส่ายแล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ๊ะนี่ติวเตอร์หรือ life coach วะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือสื่อสารความจริงใจผ่านความเป็นกันเองจากคำหยาบซึ่งเป็น key success สำหรับเรื่องนี้เลยคนที่เรียนกับพี่ส่ายเท่านั้นถึงจะรู้พ่อแม่ของเด็กก็เหมือนกันที่ยอมให้เด็กเรียนที่นี่เพราะว่าเขารู้ว่าเด็กรับรู้ได้และยอมรับความจริงในเรื่องคำหยาบนี้เอามาฟังพี่ส่ายเจริญสติต่อกันอีกสักนิดหนึ่ง น้องเหมือนเด็กพิการที่ถูกใส่รถเข็นแล้วพาไปเที่ยวทั่วโลกน้องลืมไปแล้วว่าน้องขาดแขนขาดขาแต่น้องได้เห็นโลกทั้งใบแต่น้องลืมไปแล้วที่แท้เฮ้ยกูไม่ได้เดินด้วยตัวกูเองนี่หว่าประโยคนี้ปลุกสติเด็กทุกคนเลยนะเนี่ยให้หันมามองความจริงเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในมือกระเป๋าแพงๆเสื้อผ้าแพงๆที่ใส่นั้น มันมาจากเงินพ่อแม่ ไม่ใช่เพราะความสามารถของตัวเอง นี่แหละเป็นการเตือนให้เด็กใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่หลงระเริง ลัทธิส่ายนี่ก็โอเคอยู่นะ คนที่เข้ามาเรียนนี่ครูต้องคุยกับผู้ปกครองก่อน โอเคนะครับ ผมขอพูดคำหยาบนะครับ ขออนุญาตแล้วพูดคำหยาบไปโลด นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของพวกเด็กสาธิต เพราะพวกคุณมีฐานะ พวกคุณไม่เคยเจอความลำบาก แต่ที่พี่สอนนี่การฝึกมันต้องฝืนนะ น้องเหมือนเด็กพิการที่ใส่รถเข็นแล้วพาไปเที่ยวทั่วโลก จนน้องลืมไปแล้วว่าน้องขาดแขนขาดขาแต่ได้เห็นโลกกว้าง แต่น้องลืมไปแล้วที่แท้กูไม่ได้เดินด้วยตัวเองนี่หว่า กูแค่ร้องขอแล้วกูก็ได้ เข้าใจไอเดียนี้ไหม แต่ด้วยความเห็นโลกทั้งใบน้องก็เลยเข้าใจผิด ว่าน้องไปด้วยตัวน้องเอง ไม่ใช่ครับ น้องไปด้วยล้อที่พ่อแม่เข็นครับ แต่ที่พี่ต้องการจะทำพี่จะทำให้น้องเดินด้วยตัวเอง ผมคือ product สินค้าตัวหนึ่งที่ทุกคนสามารถทดลองใช้ได้ ทุกคนสามารถดูคุณสมบัติ และสามารถดูคู่มือการใช้งานได้ ทุกคนที่เข้ามาเรียนคือ 1 ต้องคุยกับผู้ปกครองก่อน อย่างน้อยๆต้องเป็นชั่วโมง คุยให้เข้าใจว่าพี่ส่ายจะสอนอะไร มีการเจริญสติ เด็กบางคนนั่งสัมภาษณ์กันพูดจาเพราะๆไม่เก็ตนะครับ ต้องแบบซัดเลย แต่ก่อนจะซัดเลยต้องบอกผู้ปกครองครับ ผมขออนุญาตครับ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษจริงๆ แต่ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อเข้าถึงพวกเด็กๆเขา ผมขอพูดคำหยาบนะครับ แล้วผมก็พูด แล้วที่ถามว่าทำไมต้องไลฟ์ TikTok ทำให้มันดังเหรอ พี่ส่ายตอบว่าไม่ใช่ครับ ทีแรกคิดว่าเพื่อให้ผู้ปกครองได้เห็นว่าพี่ส่ายทำอะไรกับลูกเขาอย่างเปิดเผย ซึ่งคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ไม่ใช่ผู้ปกครองเลยสักคน ซึ่งก็ขออภัยด้วยที่ใช้คำหยาบออกสาธารณะ ซึ่งถือว่าเป็นการใช้ช่องทางผิด พี่ส่ายบอกว่าต่อไปจะเปิดเป็นกลุ่มส่วนตัว ทีแรกว่าจะใช้ Discord ผู้ปกครองก็ไม่สะดวกในการใช้ จึงคิดว่าไลฟ์ TikTok เนี่ยอำนวยความสะดวก และผลที่ตามมาก็เป็นแบบนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นคำพูดจากพี่ส่าย ให้ได้เห็นว่าวันที่คุยกันตอนวันสัมภาษณ์อะทำจริงไหม แล้วพี่ส่ายก็ถามนักเรียนว่ามีใครบ้างไหมที่พี่ไม่ได้คุยกับผู้ปกครองเลย นักเรียนก็ตอบว่าไม่มีครับทุกคน ผู้ปกครองยอมรับแล้วก็เห็นด้วย พี่ส่ายบอกว่าใช้เวลาคุยกับผู้ปกครองทุกคนคนละประมาณ1 ชั่วโมง เพื่อให้เข้าใจวิธีการสอน สไตล์พี่ส่ายลัทธิส่าย ผมยืนยันตลอดนะเด็กทุกคนอายุ10 กว่าปี มาเจอผมแค่ปีเดียว อย่าศรัทธาผมมากกว่าพ่อแม่ ผมรักทุกคนจริง แต่ผมไม่ได้มีค่ามากกว่าพ่อแม่ของคุณ ได้ฟังความในใจจากพี่ส่ายแล้ว มาฟังความในใจจากเด็กๆกันหน่อย เด็กๆทุกคนบอกว่ามาเรียนมาติวที่นี่ได้ปีกว่าแล้ว พี่ส่ายเป็นคนพูดตรงๆ เวลาสอนจะตั้งใจสอนมาก ทุกคนจะเต็มใจเข้าเรียนและนั่งฟังจนจบ พี่ส่ายเป็นคนพูดตรงๆ รุนแรง แต่จิตใจดี พี่ส่ายได้สอนนักเรียนมาหลายรุ่นแล้ว นักเรียนที่จบจากที่นี่ ได้ดีหลายคน และทุกคนยืนยันว่าจะเรียนต่อไปจนกว่าจะจบ ซึ่งการใช้คำพูดรุนแรงพี่ส่ายก็ได้ขออนุญาตผู้ปกครองทุกคนแล้ว ผู้ปกครองทุกคนเข้าใจแล้วเด็กๆทุกคนก็มีความสุขแล้วก็ยินดีที่ได้รับการสอนแบบนี้ แบบนี้เด็กๆก็ชอบ ผู้ปกครองก็ยินดี แล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้อง บอกว่าหยาบคาย นี่คือความจริงในสังคมไทยจริงๆนะเนี่ย จะว่าหยาบก็ไม่ต้องไปเรียนกับเขา ถ้าว่าใช่ก็ส่งลูกหลานไปเรียน หลายคนก็บอกว่าวิธีการสอนแบบนี้มันเรียกว่าระเบิดสมองระเบิดหัวใจ จุดระเบิดให้ความคิดความรู้มันเข้าถึงกัน พูดเหมือนเพื่อนพูดคุยกัน แถมมีความเป็นครูที่เด็กๆสัมผัสได้เพราะคำหยาบนี่แหละ ตกลงแล้วคำหยาบมันมีประโยชน์อยู่ของมันเหมือนกัน เพราะทุกคนก็คุยคำหยาบกับตัวเองอยู่ทุกวัน แล้วเพื่อนๆผู้ฟังทุกคนเห็นยังไงกับคลิปนี้ หยาบไปไหม อย่าไปเรียนกับมันเลย หรือว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเด็กมันชอบ ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กด Like กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เมื่อมีข่าวดราม่าอะไรก็จะเอามาฝากกันตามสไตล์ Hroyrang Studio แล้วคลิปนี้ก็จบลง ขอขอบคุณและสวัสดี จากเรา Hroyrang Studio โอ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 